ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูมัน มันนี่คือมันสิบเดือนฝ่าๆครับ เนี่ยครับดูดูสังเกตสังเกตหัวไหมครับนี่นี่หัวมันครับนี่ <laughs> นี่ครับ มันครับ สิบเดือนฝ่าครับนี่ หัวมันรอบทิศทางครับท่านสังเกตเลยครับนี่ครับโอ้โหแล้วจะขูดไปมันจะไปขนาดไหนครับนี่ ท่านสังเกตดูครับน่าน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  โอ้โห ครับผมที่ตรงนี้เป็นที่โถมครับ แต่ เจ้าของสวน ฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโน ไปสามครั้งครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เนี่ยครับโสมแดงบวกฉีดเป็นยาคุมหญ้าครับแต่ดูนี่ครับนี่นี่คือหัวมันครับ นี่ครับคนทำมันครับนี่ครับ ชัดเจนไหมครับแต่ถามว่าปุ๋ยใส่ต้องช่วยใส่ครับใส่สักครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้ามีขี้ไก่ใส่ขี้ไก่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีครับ ครับเพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกดินสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ช่วยย่อยสลายวัชพืชใต้ดินทำให้พืชเติบโตไวครับถ้าพืชถ้าใบเขียวเงา ผลผลิตเป็นแบบนี้ครับนี่นี่นี่ชัดเจนไหมครับนี่ ครับอย่างนี้ถ้าอย่างนี้แล้วถามว่าไร่หนึ่งมันจะได้กี่ตันครับ พี่น้องก็ไปคำนวณเองครับดูหัวมันครับนี่แล้วถ้าขูดไปจะไปขนาดไหนครับนู่น ดูนู่นครับนู่นนู่นยาวเหยียดออกไปนู่นครับนู่นนั่นดูครับเนี่ยมารอบที่ทางครับ ครับผมท่านใดสนใจโทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ด ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับสวัสดีครับ ครับผมทุกท่านดูครับนี่ดิน เนี่ยครับมันเป็นดินดานครับที่ เข้ามาโถมนะครับ เนี่ยโถมที่แต่ ฮีโร่ได้เอา มาเช่าปลูกมันแล้วก็ โสมแดงอะมิโนครับ โสมแดงฟิกบวกอะมิโนฉีดครับเนี่ย ทุกท่านดูครับนั่น โน่นครับ แต่เขาตัดแล้วครับเขาจะขุดวันไหนยังไม่รู้ครับแต่ตัดแล้วครับ ชัดเจนไหมครับ ฉีดไปสามเที่ยวกับยาฆ่าหญ้าครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นขี้ไก่นะโอ้โหมันจะขนาดไหนนี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับหัวเบิกเลยครับสุดยอดเลยครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันหรือปลูกพืชชนิดนะครับ ลองใช้ดูแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหต้นทุนต่ำมากครับแต่ผลผลิต ไม่ต้องคุยกันครับสวัสดีครับ ครับผมผมจะพาทุกท่านมาดูมันครับ อันนี้มันของเฮียโรดนะครับก็ มันนี่คือสิบเอ็ดเดือนครับเฮียโรดฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโนไปสามครั้ง กับยาคุมหญ้าครับผมนี่มันสิบเอ็ดเดือนก็เขาก็จะถอนเร็วๆนี้แหละครับ ครับผมนี่ชัดเจนไหมครับ ครับพอดีผมมา เอ่อติดตามงานครับ สวนมันของเฮียโรดครับผมนี่ครับเขาตัดต้นไปแล้วครับเนี่ย คงจะขุดในวันสองวันนี้หรือสามสี่วันก็ไม่รู้ได้นะครับนี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับอันนี้เราสังเกตอ่าท่านผมจะให้ทุกท่านดูครับ ดูที่ดินครับผมเนี่ย นี่คือฝนตกนะครับดินก็จะนิ่มหน่อยแต่ ถ้าฝนไม่ตกครับดินจะแข็งเพราะเนี่ยสังเกตไหมครับเนี่ย มันเป็นก้อนกรวดมันเป็นดินโถมครับหินท่วมเลยครับตรงนี้ยังดีครับตรงนู้นนะมีแต่ก้อนหินครับ ครับ เพราะ <coughs> โสมแดงสุดยอดครับโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้ดินซุยร่วนครับ ชัดเจนไหมครับ ไม่ลองไม่รู้ครับว่า <laughs> มันสิบเอ็ดเดือนขนาดนี้ครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทบริน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับครับผมสุดท้ายนี้ <coughs> ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับครับผมและท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับ สวัสดีครับ